ขับรถเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องถึงเร็วหรือถึงช้า แต่มันเกี่ยวกับสไตล์และนิสัยด้วยค่ะ ขับเร็ว มั่นใจ ซิ่งได้ใจคนทั้งถนน คุณสายซิ่งใจถึงแซงทุกคัน แต่ความเสี่ยงก็ตามมาไวเหมือนกันนะคะ พิมพ์ใจแนะนำประกันชั้นหนึ่งเลยค่ะ ครอบคลุมทั้งชนรถ ชนคน ชนเสาขนาดซ่อมศูนย์ก็ดี ขับช้า แต่ชัวร์เน้นปลอดภัยไว้ก่อน สายนี้คือระวังขั้นสุด ขับตามเลนไม่เร่งไม่ปาด ประกันที่เหมาะก็คือชั้น 2 บวกหรือ 3 บวกค่ะ เบี้ยไม่แพงแต่คุ้มครองแบบมีคู่กรณี ใส่เบะสายวางแผน ตรวจเช็ครถก่อนขับทุกครั้ง ขับตามกฎเป๊ะๆขับแบบนี้แปลว่าเสี่ยงน้อย เลือกชั้น 3 ก็พอค่ะ ประหยัดแต่ยังคุ้มครองคนอื่นได้ครบ ขับเร็ว ขับช้า ขับซ่า หรือขับชัวร์ประกันก็ต้องจับคู่กับนิสัย เพื่อความอุ่นใจทุกครั้งที่ขึ้นรถนะคะ inbox มาคุยกับพิมพ์ใจได้ที่ Line @TodayInsure ค่ะ